เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าชีวิตของเราเนี่ยจากการที่เราเคยเป็นแม่ค้าขายน้ำพริก สู่การเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ในทุกๆวันนี้ เราใช้ชีวิตมาถึงจุดนี้ได้ยังไง สวัสดีทุกคนนะ เราชื่อเนสนะคะ ตอนนี้เป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์อยู่ที่บริษัทหนึ่งในเชียงใหม่ บริษัทนี้นะคะ จะขายเกี่ยวกับสินค้าพวกเครื่องครัวเครื่องมือช่างเครื่องมือสวนนะคะ และเราเนี่ยได้เป็นหัวหน้าคอนเทนต์ครีเอเตอร์ดูแลทีมครีเอเตอร์ทั้งหมดเนี่ยเจ็ดคน แล้วก็ได้ทำคอนเทนต์โปรโมทสินค้า และสร้างยอดขายให้กับบริษัทหนึ่งล้านถึงสี่ล้านบาทต่อเดือนด้วยคอนเทนต์ของเรา โอเคค่ะ เล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าเราเนี่ยเคยเป็นแม่ค้าขายน้ำพริกได้ยังไง แล้วตอนนี้เรามาเป็นหัวหน้าคอนเทนต์ครีเอเตอร์ได้ยังไง ย้อนกลับไปตอนที่เราเรียนมหาลัยนะคะ ตอนนั้นในช่วงปีหนึ่งเนาะ เราก็แบบชอบหางานทำอยู่เรื่อยๆอ่ะ เพราะว่าเราอยากเก็บเงิน เรารู้สึกว่าเงินที่แม่ให้เราเนี่ยมันไม่พอ เราก็เลยเริ่มตั้งแต่ทำงานร้านโจ๊กเสาร์อาทิตย์เนี่ยค่ะ แล้วก็เวลาที่มีงานพาร์ทไทม์อะไรเข้ามานะคะ เราก็จะรับหมดเลยอ่ะ แล้วทีเนี้ยพอเราทำงานร้านโจ๊กใช่ไหม เราก็มีป้าคนหนึ่งที่เขาอยู่ร้านโจ๊กอะค่ะ เขาก็จะเอาน้ำพริกเนี่ยมากินด้วยทุกเช้า มันจะเป็นน้ำพริกเหมือนแบบน้ำพริกคั่วทรายอะค่ะ เป็นน้ำพริกดั้งเดิมของไทยใหญ่เลย มันก็จะมีถั่วเน่ามีอะไร แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยน้ำพริกนะแม่งอร่อยว่ะ เราก็เลยเอาน้ำพริกเนี่ยนะคะมา adapt แล้วก็มาปรับปรุงเพื่อเป็นสูตรของเรา หลังจากนั้นนะคะเราก็ได้เอามาทดลองขายให้กับเพื่อนในห้องก่อน อ๋อ แล้วเพื่อนในห้องก็ชอบมากๆเลยก็สั่งซ้ำสั่งซ้ำ พออาจารย์เห็นว่า เอ้ยไอเด็กคนนี้มันขายอะไรวะ อาจารย์ก็มาซื้อด้วย หลังจากนั้นอาจารย์ก็เป็นลูกค้าประจำ สั่งทีละห้ากระปุก สิบกระปุกบ้าง เพื่อนบางคนก็สั่งเป็นกระปุกใหญ่ๆเลย แล้วเราก็ทำแบบนี้แหละค่ะ โพสต์ลงเฟซบ้างว่าเออวันนี้มีออเดอร์เท่าไหร่แล้ว แล้วก็มีพี่ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะเขาก็สั่ง ตอนนั้นเนี่ยเราสนุกมากกับการทำน้ำพริก เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบ แต่ว่ามันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือเราเนี่ยเสียเวลากับการที่ต้องปอกหอม ปอกกระเทียม จำได้เลยว่าตอนนั้นปอกกระเทียมหนึ่งกิโลเนี่ยใช้เวลาประมาณเกือบสองชั่วโมง แล้วเราก็คิดว่าไอ้เหี้ยแม่งแล้วถ้ากูต้องทำแบบเนี้ยต้องเสียเวลาไปเท่าไหร่วะกว่าจะได้น้ำพริกยี่สิบกระปุกสามสิบกระปุก พอเริ่มเข้าปีสามปีสี่งานเริ่มเยอะขึ้นเริ่มมีโปรเจกต์ก็เลยต้องพับโปรเจกต์น้ำพริกไปไม่ได้ขายน้ำพริกต่อละแล้วก็เลยไปสมัครงานพาร์ทไทม์ที่ร้านกาแฟทำงานได้ประมาณเกือบปีค่ะใกล้จบปีสี่เราออกจากการเป็นบาริสต้าแล้วก็มาทำโปรเจกต์จบ พอเรียนจบปุ๊บก็ได้มีโอกาสไปทำงานที่ เอ็น จี โอ จะเป็นเกี่ยวกับงานที่ช่วยเหลือเด็กที่ไม่มีสัญชาติ เราได้ไปต่างจังหวัดเยอะมาก ต่างจังหวัดที่อยู่ติดๆกับตะเข็บชายแดน จะมีแม่สอด จังหวัดตาก อุบลราชธานี มีพังงา หลายๆภาคเลยค่ะ ในเชียงใหม่ เอ้ย ในประเทศไทย ก็ได้เรียนรู้อะว่า เฮ้ย การที่เราได้ช่วยเหลือคนเนี่ย มันแม่งแบบโคตรสร้างคุณค่าให้กับตัวเองเลยอะตอนนั้นน่ะไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะ แต่พอได้ลงมือทำจริงๆอะรู้สึกถ้าจะทำงานอะไรสักอย่างนึงเนี่ย อยากทำงานที่มันมีประโยชน์แบบเนี้ย ได้เงินด้วย แล้วก็ได้ช่วยเหลือคนด้วย และหลังจากนั้นค่ะ เราก็หมดสัญญา เพราะว่าที่ เอ็น จี โอ เขาจะเป็นสัญญาปีต่อปี เราหมดสัญญาจาก เอ็น จี โอ ปุ๊บ เราก็ได้ไปทำงานที่นึง จะเป็นเกี่ยวกับสำนักพิมพ์ ที่เขาจะถนัดเรื่องการเขียน แล้วก็ทำ marketing ด้วย เราก็ได้ทำหลายอย่างเลยค่ะ ก็เป็นทั้งตากล้อง ตัดต่อวิดีโอ โพสต์รูปวาดรูปทำทุกอย่างส่วนตัวเราชอบนะคะในการเรียนรู้กับพี่เขาเพราะว่าพี่เขาเป็นนักเขียนที่เก่งมากตอนนี้ก็พี่เล็กทำหนังสือขายหนังสือชื่อว่า Content is the King ถ้าทุกคนนะคะได้ไปเที่ยว บี ทู เอส ก็จะเห็นหนังสือของพี่เล็กอยู่เนี่ยแหละค่ะเป็นเจ้านายกับของเราเองพอทำงานกับพี่เล็กได้ประมาณปีกว่านะคะตอนนั้นได้มีโอกาสไปเที่ยวที่เยาวราชแล้วก็ไปเจอร้านขายหอยแครงที่เขาแกะให้เลยจากนั้นเราก็เลยเอามา adapt ทำที่เชียงใหม่ซื้อหอยแครงมาแล้วก็แกะใส่กล่องโพสต์ขายใครสั่งสองกล่องขึ้นไปส่งฟรีตอนแรกก็มีออเดอร์จากเพื่อนก่อนแล้วเราก็ถ่ายรูปเพื่อนลงแล้วก็แชร์นะคะหลังจากนั้นก็เริ่มมีลูกค้ามากขึ้นที่ไม่ใช่เพื่อนทำเพจปุ๊บเนี่ยก็มีรีวิวเชียงใหม่มีอะไรเขาเข้ามารีวิวให้หลังจากนั้นก็บูมเลยจนเราเนี่ยค่ะได้ไปเปิดร้านหอยเล็กๆโหขายดีมากค่ะมีทั้งคนจีนคนฮ่องกงคนไทยนะคะที่ชอบมากินหอย หลังจากนั้นเจอโควิดเข้าไปปุ้มเราต้องย้ายร้านนะคะไปไปมามาเพื่อที่จะลดต้นทุนหลายๆอย่างลดค่าเช่าแล้วก็ราคาหอยแพงขึ้นเจอปัญหาหลายอย่างค่ะหลังจากนั้นเราก็เลยคุยกับเพื่อนว่า โอเคเราแยกย้ายกันเถอะ จนเราได้มาทำงานที่นี่ที่เราทำงานอยู่ปัจจุบันเป็นตำแหน่ง Content Creator ตอนนั้นอะตอนที่เราส่งใบสมัครงานเรายังไม่มั่นใจในตัวเองนะว่าเฮ้ย Content Creator แม่งมันคืออะไรวะมันมันจะเหมือนตัดต่อวิดีโอแล้วก็ทำสคริปต์อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเราก็เลยโอเคลองสมัครดูไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพอเราได้เริ่มทำงานใช่ไหมคะรู้จักกับตำแหน่งนี้มากขึ้นได้รู้จักเนื้องานมากขึ้นโอ้โหทำให้เรารู้สึกว่าเชี่ยแม่งเนี่ยแหละคือตัวตนกูเลยอะไปทำงานเหมือนไม่ได้ไปทำงานอะมันคือการไปทำงานเหมือนกับการที่เราได้ใช้ชีวิตเลย การทำคอนเทนต์นะ marketing มี product มาให้เราเอามาคิดต่อว่าจะทำคอนเทนต์ยังไงสื่อสารยังไงให้ลูกค้าซื้อเนี่ยคืองานของเราเลยเราได้ฝึกฝนวิเคราะห์จุดขายของสินค้าแต่ละแบบแต่ละอย่างว่ามันแตกต่างกันยังไงจะดึงจุดขายนี้ออกมาพูดยังไงเรียนรู้ได้เยอะมากค่ะนอกจากจะได้วิเคราะห์สินค้าแล้วเราก็ยังได้วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายด้วยว่าสินค้าตัวนี้จะเหมาะกับกลุ่มเป้าหมายแบบไหนใครจะเป็นคนซื้อ เขาจะมีกำหนดไว้ให้ไว้ว่าถ้ายอดขายคุณถึง ห้าแสน บาทคุณจะได้ค่าคอมมิชชั่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทอืมเราก็คิดว่าโอ้ห้าแสนกูจะทำได้ไหมวะเนี่ยเข้าไปเดือนแรกยังไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยจะทำได้ไหมปุ๊บ เดือนแรกนะคะเราทำยอดขายไปทั้งหมดหนึ่งล้านห้าแสนบาทโดยที่เราทำคอนเทนต์แบบก็ไม่มั่นใจในตัวเองอะว่าคอนเทนต์ตัวเองจะดีไหมอะแต่ก็ตั้งใจทำสุดๆค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเนี่ยแหละคือการใช้ชีวิตของเราจนเราก็ลุยต่อนะคะเรื่อยๆเรื่อยๆทำเต็มที่ศึกษาพัฒนาตัวเองหาข้อมูลว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่ดีจะเป็นนักสื่อสารที่ดีต้องทำยังไง peak ๆสุดเลยนะคะเดือนหนึ่งเนี่ยเราเคยทำได้ยอดขายเนี่ยได้มากถึงสี่ล้านบาทก็ ตีไปอะค่ะอาทิตย์ละล้านจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ว่าคอนเทนต์ของเราที่สื่อสารออกไปได้ตรงโจทย์ด้วยก็ต้องขอขอบคุณ marketing ทุกคนนะคะที่เขาแบบสนับสนุนแล้วก็เชื่อใจเราเอาคอนเทนต์ของเราไปยิง ad ให้ตรงกลุ่มเป้าหมายแล้วก็จากนั้นค่ะพอเรา มีผลงานมียอดขายมากขึ้นเนี่ยทีเนี้ยเจ้าของบริษัทก็เลยบอกว่าเอ้ยเนี่ยพี่อยากรับ content creator เพิ่ม อยากให้น้องเป็นหัวหน้าดูแลลูกทีมได้ไหม ตอนนั้นเราก็ไม่มั่นใจค่ะ แต่เราก็คิดว่าถ้าเราปฏิเสธ เราก็เหมือนปิดกั้นตัวเองว่าไอ้เหี้ยแม่งมึงยังไม่ได้ลองเลยอะแต่มึงบอกว่ามึงทำไม่ได้แล้วอะเราก็เลยตัดสินใจโอเคค่ะ ลองดู หลังจากนั้นก็เริ่มมีน้องๆเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เราทำอะไรแล้วเรารู้สึกว่ามันดีเราก็บอกอะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่ดีเราก็แค่เตือนน้องแค่นั้นเลยค่ะ พอเราได้ให้คำปรึกษาได้แนะนำประสบการณ์ที่ดีของเราเนี่ยให้กับน้องๆในทีม ก็ทำให้น้องๆในทีมเนี่ยค่ะมียอดขายต่อเดือนเนี่ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนตอนนั้นเนี่ยหัวหน้าก็เลยเรียกเราไปคุย แล้วก็เสนอเงินเดือนให้เราเพิ่ม แล้วก็พยายามแบบ active ตัวเอง หา reference เราลองทำก่อนแล้วก็ให้น้องลองทำตาม เรารู้สึกว่าไอ้การที่เราทำแบบเนี้ยมันเหมือนเป็นการที่เรา challenge ตัวเอง แล้วเราเนี่ยค่ะก็สามารถพัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกับคนอื่นได้ด้วย จนมาถึงปัจจุบันนี้นะคะ เราทำงานที่นี่มาได้ประมาณ สามสี่ ปีละ ได้เรียนรู้อะไรมากมายทำคอนเทนต์ลง Facebook ทำคอนเทนต์ลง TikTok Shopee เราก็มีช่อง TikTok นะคะเกือบสิบ ช่องเลย คือดูแลช่องของบริษัทด้วยค่ะ ก็จะมีแบรนด์ต่างๆ แล้วก็มีช่อง TikTok ส่วนตัวของเรา ที่เราแบ่งช่องเยอะๆ หลาย ๆ ช่องเนี่ย เพราะว่าเราอยากให้แต่ละช่องเนี่ยค่ะกลุ่มเป้าหมายชัดเจน ช่องนี้พูดถึงการไปเที่ยว ช่องนี้พูดถึงการดูแลตัวเอง พัฒนาตัวเอง ช่องนี้จะพูดถึงเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ และช่องนี้เป็นช่องที่เรามาสอนมาสอนคนบ้านนอกทำคอนเทนต์ ก็แยกเป็นอีกช่องหนึ่งเลย เราจะไม่เอามาปนรวมกัน เพราะแต่ละคนความชอบไม่เหมือนกัน คือกลุ่มเป้าหมายอ่ะมันต้องชัดเจนตั้งแต่แรก มันไม่ใช่ว่าสเปะสปะใครก็อยากจะมาดูเราใช่ไหมล่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ เส้นทางของเด็กอายุ สิบแปด สิบเก้า ที่ขายน้ำพริก จนมาสู่คอนเทนต์ครีเอเตอร์ในทุกๆวันนี้ สนุกมากค่ะชีวิตของเรานะคะ บางวันก็อาจจะมีเครียดบ้าง สับสนบ้าง ว่าตัวเองเดินมาถูกต้องหรือยัง เก่งไม่พอ สู้คนอื่นไม่ได้ ตอนนี้เราลบทุกอย่างทิ้งออกไปหมดเลย เราแค่สนใจแค่ตัวเองว่าตัวเราเนี่ยมีความสุขกับอะไรที่ทำแล้วความสุขของเราเนี่ยที่เราทำอยู่เนี่ยมันทำให้ชีวิตคนอื่นดีขึ้นด้วยไหมอันนี้แหละค่ะคือเป็นความสุขที่สุดของเราแล้ว ถ้าความสุขของเราทำให้คนอื่นเดือดร้อน เราก็ไม่โอเคเราก็ไม่ทำมันดีกว่า แต่ถ้าความสุขของเราเนี่ยค่ะทำให้ชีวิตคนอื่นดีขึ้นทำให้อย่างน้อยเนี่ยเขาลุกมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันแบบรู้สึกดีมากๆเลยอะใครนะคะที่อยากให้เราแบบแชร์เรื่องอะไรเกี่ยวกับการทำคอนเทนต์ การขายของแบบไม่ขาย การพูดแบบรีวิวแบบจริงใจ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะ คลิปนี้พอแล้วเนาะ มันยาวแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ไป